สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink ที่สิงคโปร์ในวันนี้นั่นเองนะครับเป็น Day วัน สิงคโปร์เนี่ยจัด สอง วันเลยนะครับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ ล่าสุดในตอนนี้อัปเดตสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในคอนเสิร์ตกันดีกว่านะครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยทยอยเข้าไปที่หน้างานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมตัวสำหรับการรับชมรอบ sound check นั่นเองนะครับสาวๆ Blackpink นั้นก็จะมาเจอทุกคนที่สิงคโปร์ Blink สิงคโปร์คือตื่นเต้นกันมากๆ วันนี้อากาศดีนะครับไม่มีฝนตกท้องฟ้าแจ่มใส ถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะเป็นเมืองร้อนยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าก็น่าจะไม่สู้ความฮอตของสาวๆ Blackpink กันได้อย่างแน่นอน Blink สิงคโปร์เนี่ยเดินทางกันไปแบบว่าหนาแน่นสุดๆนะครับ แต่ละคนนั้นก็เตรียมตัวกันไปเป็นอย่างดี แต่งตัวก็คือให้เหมาะกับสภาพอากาศสุดๆนะครับ เมืองร้อนยังไงก็เสื้อแขนสั้นเอยอะไรเอยใดๆเอยแต่ว่าแฟชั่นแต่ละคนก็คือจัดเต็มไม่แพ้สาวๆกันแน่นะครับ นอกจากนั้นมีแฟนๆเนี่ยเต้นอยู่ที่หน้างานเยอะมากเลยนะครับ มี Random Play Dance กับ Blink ทุกคนที่สิงคโปร์ ไม่ว่าจะเปิดเพลงไหนมาของ Blackpink จะเป็นเพลงวงหรือว่าเพลงเดี่ยวของ member ทั้ง สี่ คนก็ตามเนี่ยเต้นกันได้หมด เอากันแบบว่าแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ ไม่เผื่อแรงไปเต้นกับสาวๆในงานเย็นนี้ค่ำนี้กันเลยทีเดียว Energy แฟนคลับแต่ละคนคือเต็มร้อยสุดๆนะครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วก็ไม่น่าจะยอมสาวๆ Blackpink ด้วย ทางสิงคโปร์เองเนี่ยต้อนรับสาวๆ Blackpink กันอย่างดีเลยนะครับ ที่จัดสถานที่คอนเสิร์ตเนี่ยเปิดไฟสีชมพูไว้ตั้งแต่เมื่อวานรอสาวๆมากันแล้ว แล้วก็มีแบบว่าขึ้นจอ แอล อี ดี ใหญ่ยักษ์นะครับต้อนรับ Blackpink กันด้วย เป็นการมาเยี่ยมสิงคโปร์ที่อลังการสุดๆ โดยในครั้งนี้นะครับสาวๆก็จัดคอนเสิร์ตที่ National Stadium สิงคโปร์นั่นเองทั้ง สอง วันเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็น stadium ที่ยิ่งใหญ่อลังการ เหมาะสมกับความเป็น queen ของ Blackpink สุดๆ คอนเสิร์ตวันนี้ต้องสนุกแน่นอนนะครับ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยมารอรับความมันของ Blackpink กันเต็มที่เลย เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่ารอบ sound check จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้แวะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ น่าจะมันมากๆ สนุกไปพร้อมๆกับอากาศที่ร้อน แต่ว่าสู้ความฮอตของ Blackpink ไม่ได้แน่นอนนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ